ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นคอนเสิร์ต Heart to Heart ครั้งแรกนะคะที่โชว์ดีซีนะคะแล้วจัดเพื่อวัตถุประสงค์ในปีนี้ยุ้ยได้เปิดบริษัทกันทิชาเอนเตอร์เทนเมนต์กันทิชาเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะมีสตูนะคะสำหรับทำเพลงถ่ายแบบและถ่ายหนังนะคะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่สนใจที่จะไปถ่ายแบบทำเพลงก็สามารถติดต่อยุ้ยมาได้นะคะ และที่สำคัญถ้าเกิดน้องคนไหนที่มาร่วมให้ยุ้ยเป็น production นะคะ ก็จะได้ขึ้นคอนเสิร์ตกับยุ้ยในเวทีหน้าค่ะ ถามความคิดเห็นพี่เกลวันนี้งานเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้งานวันนี้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะไม่น่าเชื่อเลยว่าผู้หญิงคนนี้มีพลังเหลือเฟือจริงๆ นอกจากจะเป็นนางงามแล้วยังเป็นนักลงทุนนักธุรกิจที่มากความสามารถด้วยนะคะ เห็นในวันนี้เนี่ยเราเชื่อเลยว่านางงามหรือว่าเป็นผู้หญิงคนรุ่นใหม่สามารถทำอะไรได้ใหญ่ระดับประเทศและระดับโลกระดับโลกเลยค่ะ
ค่ะ Say something about me, please.
Sure. Hello everyone, I am Michelle Vitugan Encarnacion and I am from Philippines. I am just so proud of my queen sister, Doctor Yui. Congratulations for your successful concert and thank you for inviting us.
Yeah.
Thank you so much.
Yes. คุณท็อฟฟี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท็อฟฟี่อาทิตยาสภาพน้ำนะคะ Miss World Queen สองพันสิบแปด ค่ะ ท็อฟฟี่ตั้งแต่วันแรกที่รู้จักพี่ยุ้ยนะคะ จนมาถึงตอนนี้ พี่ยุ้ยทำอะไรทุกอย่างทำด้วยใจทุกอย่างเลยค่ะ และก็ประสบความสำเร็จระดับโลกทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนางงามนักแข่งรถเฟอร์รารี่หรือว่ากันทิชาเอนเตอร์เทนเมนต์ท็อฟฟี่ก็เชื่อว่าพี่ยุ้ยจะเป็นระดับโลกแบบง่ายๆสบายๆเช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนพี่ยุ้ยนะคะ
Say something about my concert.
Oh, hi, my name is Gilbert. I had the pleasure of uh, supporting uh, my dear friend Doctor Yuri, and I had a great time at your concert. I, I look forward to uh, the next uh, the next one.
โอเค พี่อีทค่ะ พี่อีทอ่ะเอาคุณบอย
ครับ
โดนกบเป็น
ก็วันนี้นะครับงานคุณยุ้ยต้องบอกว่าอลังการมากดนตรีแน่นมากครับ ดีทุกเพลงนะคุณยุ้ยนี่ต้องบอกว่าผมเห็นตั้งแต่วันแรกที่ฝึกร้องเลยนะฮะเพราะว่าเราทำเพลงด้วยกันมานะครับ ต้องบอกว่าวันนี้คุณยุ้ยมาไกลมากฮะอนาคตนี้ต้องซุปตาร์ระดับโลกแน่นอนครับ
ค่ะ พี่อีท
ก็ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวนะคะ ชื่ออีทรัชดาพรเอเทศนะคะ เป็นเจ้าของที่รักเวดดิ้งสตูดิโอที่รักเวดดิ้งสตูดิโอนะคะ เพราะว่าต้องขอขอบคุณคุณยุ้ยมาก ๆ ที่ให้โอกาสอีทได้ทำตั้งแต่รุ่นแรกที่พี่ยุ้ยไปประกวดนางงามที่ต่างประเทศ จนปัจจุบันไปเดินเมืองคานค่ะ ก็ชุดที่ประมูลวันนี้นะคะ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ก็คือชุดจากที่รักเวดดิ้งสตูดิโอค่ะ แล้วก็ยังมีอีก สาม ชุดที่พี่ยุ้ยกรุณาให้โอกาสได้ทำนะคะ ไปถึงเมืองคานขอบคุณพี่ยุ้ยมากเลยค่ะแล้วก็ติดตามผลงานเป็นแฟนคลับกันมาก็นะ
ค่ะ
ไม่รู้กี่ปีเนาะห้าหกเจ็ดแปดปีอะคือ
ใช่นาน